พากันดูดีๆนะพระเราชีเรา พิจารณาปฏิสังขายโยตั้งแต่ตื่นขึ้นมาพิจารณาใจของตัวเราเองให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็น อากาศครึมๆเหมือนฝนฟ้าจะตก สงสัยอากาศจะหนาวจะเริ่มหนาวมาอีกเดี๋ยวฝนจะตก รถดอกทานตะวัน ขึ้นมาได้ศอกหนึ่งก็ออกดอกแล้ว หน้าเอาใหม่ ปีหน้าเอาใหม่ทำสวยๆปลูกตั้งแต่เดือน10ญาติโยมท่านใดอยากจะได้ปฏิทินก็มาเอาด้วย ในกล่องสองกล่องปฏิทินตั้ง ได้รับความอนุเคราะห์จาก 3K แบตเตอรี่ท่านส่งมา ให้ ฝากให้ญาติโยมเอาไปไว้ดู วันเดือนปี อยู่ในกล่อง พากันมาเอาคนละ ฉบับฉบับ เป็นปฏิทินตั้งโต๊ะ เอาไว้ดูเวลาเอาไปดูวัน วันเดือนปีผ่านไปเร็วไว แป๊บเดียวก็จะปีใหม่ สนุกทำบุญ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะท่านเจ้าคุณ วันที่30เดือนนี้มีกี่วัน30วันวันพรุ่งนี้ก็วันที่1วันที่5ธันวา เป็นวันพ่อแห่งชาติ ก็ได้มีโยมผู้ใจบุญ ได้ไถ่ชีวิตโค แม่ลูก จากโรงฆ่าสัตว์ เอาไว้แล้วก็จะมาทำพิธี ในวันที่5ญาติโยมท่านใดปรารถนาอยากจะมาไถ่มาร่วมก็ขอเชิญ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ญาติโยมท่านใดอยากจะ นำธงมาเอาไว้ ปักบนยอดเสาธง พ่อก็จะค่อยรวบรวม ใหญ่ธงชาติธงธรรมจักร ก็ว่า ก่อน เข้าพรรษาก็จะได้ เปลี่ยนธงใหม่ กว้างประมาณสักหน้ากว้างประมาณเมตรหนึ่ง ความยาวก็คงจะเมตร 80ให้ได้ระดับเดียวกัน อยากเอามาเปลี่ยนธงปักธงใหม่ ญาติโยมท่านใดปรารถนาที่จะ เอาธงมาปักก็เชิญได้ หลวงพ่อจะรวบรวมเอาไว้เสียก่อนจะได้ปักเปลี่ยนใหม่หมดเลยในวัด เสาธงที่ธงมันขาด ธงเล็ก ธงน้อยมันขาด อยากจะทำบุญเอาธงมาไว้ขึ้นเสา ก็ขอเชิญนะเอามาได้ตลอดเวลา ถึงเวลาหลวงพ่อก็จะเปลี่ยนพร้อมกัน ขอให้หน้ากว้างประมาณสักเม็ดหนึ่ง หน้ากว้างธงชาติธงธรรมจักร จะเอาคนละผืนคนละสองผืน ธงชาติธงธรรมจักรก็เอามาถวายไว้ที่หลวงพ่อได้เลย ถึงเวลาหลวงพ่อก็จะได้เปลี่ยนใหม่หมดขึ้นติดหมดเลย ภายในวัดนี่ก็ประมาณสักเป็น100 หรือ 200 ผืนนึง ถึงไหม ตามเสาต่างๆนะ ประมาณ300นะมั้ง เอาคนละผืนสองผืนจะได้ขึ้น ติดธงทิว งานภายในวัดก็คงจะเรียบร้อยหมด ช่วงนั้นคงจะเรียบร้อยหมดญาติโยมพากันมา อยากให้ทุกคนมีส่วนร่วมแม้แต่เล็กๆน้อยๆก็ให้มีส่วนร่วมกัน ใครมีความพร้อมก็มาถวายได้เลย กับอีกธงเล็กธงเล็กธงธรรมจักรที่ธงทิวที่ แขวนอยู่ตามต้นไม้นี่แหละให้เป็นธงชาติกับธงธรรมจักร จะได้ขึงรอบวิหารพระหยกใหม่อยู่ ที่สร้างขึ้นมาใหม่ ใครไปใครมาก็มีความสุขเห็นธงทิวเห็นธงชาติก็มีจิต เป็นสุขมีจิตเป็นบุญ เหมือนกับไปที่ ประเทศอินเดียที่แคชเมียร์ ธงเนี่ยเต็มไปหมด ไม่ว่าจะอยู่จุดไหนธงทิวธงชาติของเขาลมพัดสวัย ไปภูฏานก็เหมือนกัน ธงทิวเนี่ยเต็มไปหมดเลย เขาให้ แขวนธงทิวผูกธงทิวแล้วก็ลงมนเอาไว้เอางั้นให้ลมพัดกระจายแผ่ความเย็นไปทั่ว ความหมายของเขา เราออกมาปักเพื่อระลึกนึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เพื่อให้จิตใจของทุกคนได้มาเห็นมาชมแล้วก็มีความสุข บุญก็เกิดขึ้นได้ในระดับหนึ่ง จิตใจแข็งกร้าวเข้ามาก็มีความอ่อนโยน เราจะไปมองข้ามในสิ่งเล็กๆน้อยๆคนเราทั่วไปก็มองข้ามสิ่งเล็กๆน้อยๆนั่นแหละเลยไม่ได้ทรัพย์อันใหญ่ มองข้ามความเกิดของจิตวิญญาณมองข้ามความเกิดของความคิด ว่าเขาก่อตัวอย่างไรเขาเกิดอย่างไรเขาเป็นกุศลหรือว่าอกุศล จะไปเอาตั้งแต่ทำหาตั้งแต่ทำเราเลยมองข้ามว่าเราดับความเกิดได้ละกิเลสได้ ใจของเราก็สงบนิ่ง นั่นแหละคือตัวธรรม เราละความอยากได้ความอยากไม่ใช่ว่าอยากได้ทำอยากใน รูปในรสในกลิ่นในเสียงความเกิดของวิญญาณนั่นแหละความเกิดของใจนั่นแหละ เราดับความเกิดได้ใจก็สงบ เรามีโอกาสได้สร้างบุญร่วมกัน อะไรก็สู้ความสมัครสมานสามัคคีไม่ได้ พวกพระเราชีเราก็ช่วยกันทำ เมื่อวานนี้ก็ผูกคานเหล็กก็ หลายวันแล้วแหละ 2-3 วัน <coughs> ก็คงจะพอหยุดก่อนนะ ตั้งคานเหล็ก <coughs> ให้ชีมาช่วยกันร่อนทรายให้หน่อยร่อนทรายที่ วิหารพระยก พากันมาร่อนทรายเพื่อจะได้ฉาบ ตรงวิหารพระยกให้เสร็จส่วนพระเราก็ ไปช่วยกันยกเต็นท์ที่ รัชกาลที่หนึ่ง สัก2 เต็นท์มาไว้ที่ ลานศาลา รวมญาติศาลาพักศพ จะได้มากางให้มีร่มมีเงาไปช่วยกัน เพราะว่าบ่อเกลอะบ่ออะไรก็ ทำเสร็จแล้วแหละทำเสร็จมีแต่กบมีแต่ถม ปรับที่ รอให้ความพร้อมเพรียงกัน ใครไปใครมาก็มีความสุข มีที่ถ่ายที่อยู่ที่กินที่เที่ยว ปัจจัยสี่ ที่คนมองข้าม ไม่ค่อยจะสนใจไปที่ไหนมีห้องน้ำหรือเปล่า ถ้าห้องน้ำไม่มีก็ลำบาก ไม่เหมือนประเทศอินเดีย ถ้าประเทศอินเดียนี่ปวดที่ไหนก็จอดมันที่นั่นละรถนะ ข้างทางก็ข้างทาง อันนี้ช่วยกันทำ อย่าไปมองข้าม เพราะว่ากายของคนเราก็ยังอาศัยปัจจัยสี่อยู่อาศัยสมมุติอยู่ จะเอาตั้งแต่ทำไม่ทำความเข้าใจกับสมมุติ ก็เอา ชีวิตตัวเราไม่รอด ก็ต้องให้รอบทั้งภายนอกรอบทั้งภายใน ที่พักที่อยู่ที่อาศัยที่หลับที่นอนที่กิน ถ้าสมมุติลำบากอยู่มันก็ จะมาเอาตั้งแต่ทำมันก็เอาไม่ได้ กายก็ยังหิว สมมุติก็ขาดปกพร่องสิ่งโน้นสิ่งนี้เราก็ต้องขยันหมั่นเพียรช่วยกันทำไม่ว่าอยู่ที่บ้านหรือว่าอยู่ที่วัดอยู่ที่บ้านเราก็พยายามมองพิจารณาว่าเราขาดอะไร สมมุติเราขาดอะไร ส่วนมากก็ได้ทำบุญกัน ทางบ้านมีครอบมีครัวลูกคนโน้นก็เป็นอย่างนี้ลูกคนนี้ก็เป็นอย่างนั้น ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ จะมาเอาธรรมก็เอาไม่ได้ก็ต้องประคับประคองค่อยอบค่อยรม ทุกอย่าง จนลงตัวหมดนั่นแหละ สมมุติไม่ได้ลำบากจิตใจก็พลอยสบาย การมาปฏิบัติการมาเจริญสติก็เร็วไวขึ้น ถ้ามาเจริญสติอันโน้นก็ยังไม่ทำอันนี้ก็ยังไม่ทำโน้นก็ยังไม่เรียบร้อยอันนี้ก็ยังไม่เรียบร้อย การปฏิบัติใจมันก็เลยยากเราต้องแก้ข้างนอกด้วย แก้ข้างนอกด้วยทำข้างในด้วยควบคู่กันไป ไม่ใช่ว่าจะเอาแต่งอมืองอเท้า ไปหาแต่ทำแต่ไม่รู้จักทำ ต้องให้รอบทั้งภายนอกรอบทั้งภายใน สมมุติถ้า ที่พักที่อาศัยไม่มีก็ลำบาก ฝนฟ้าตกมาก็ลำบาก เรียกว่าให้รอบรู้ในโลกธรรมรอบรู้ในกองสังขารแล้วก็ขยันหมั่นเพียรช่วยกัน แต่อยู่ที่ไหนก็มีความสุขในหลักธรรมและความเกิดแม้แต่นิดเดียวหรือว่าความอยากคิดนั่นแหละความอยากคิดที่เกิดจากใจมันก่อตัวตรงไหนก่อตัวอย่างไรอาการของใจเป็นยังไง เราควบคุมดูแลด้วยปัญญาของเราได้หรือไม่ เราก็ต้องวิเคราะห์ดู พอมีกันทุกคนตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาความคิดเกิดสักกี่เรื่อง เหตุจากภายนอกทำให้เกิดหรือเกิดจากภายใน ส่วนมากก็ เพียงแค่ นาทีเดียวบางทีไปสักกี่เรื่องก็ไม่รู้ เพราะความหลงเข้าครอบงำอยู่ ต้องเจริญสติทุกอิริยาบถจนเป็นอัตโนมัติ จนอบรมใจได้ใช้ใจได้ควบคุมใจจนใจอยู่ในโอวาทของปัญญาได้ นั่นแหละการพูดง่ายแต่การลงมือต้องทุกเวลากิเลสเกิดเมื่อไหร่แล้วก็พยายามละพยายามดับ ทำในสิ่งตรงกันข้าม ใจเกิดความโลภเราก็พยายามให้เอาออกคลาย ใจเกิดความโกรธก็พยายามให้อภัย ค่อยเป็นค่อยไป สักวันหนึ่งก็คงจะถึงจุดหมายกัน ไกล เราถ้าเราเข้าใจเอาบุญเราจะอยู่กับบุญตลอดเวลาใจของเราเป็นบุญ ใจที่ไม่เกิดใจที่ รู้จักควบคุมใจ ดับความเกิดวางความเกิดได้นั่นแหละ ถึงจะเป็นอิสระภาพได้ทั้งธรรมชาติภายนอกภายใน ก็ต้องพยายามกันนะ ตั้งใจแล้วพรกัน ขอให้ทุกคนทุกท่านจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของเราให้ชัดเจน ฟังไปด้วยโน้มสำเนียกเสียงก็สักแต่ว่าเสียง ความคิดหยุดเราวางไม่ได้เราหยุดความนึกคิดปรุงแต่งต่างๆเอาไว้โดยการกระตุ้นความรู้สึกสัมผัสของลมหายใจ สูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจมายาวๆ การสูดลมหายใจยาวผ่อนลมหายใจยาวในกายของเราก็สบายขึ้นเยอะ ความรู้สึกสัมผัสของลมที่กระทบปลายจมูกก็จะชัดเจน ขอให้เรารู้จักว่าลักษณะของการเจริญสติความรู้สึกรับรู้อยู่ปัจจุบันเวลาลมหายใจเข้าหายใจออกเรียกว่าสัมปชัญญะมีความรู้ตัวทั่วพร้อมถ้าเรารู้ให้ต่อเนื่องให้เกิดความเคยชินเราก็จะรู้กายของเราลึกลงไปเวลาใจเกิดใจปรุงแต่งส่งไปภายนอกเราก็จะเห็นอาการของใจ ถ้าความคิดผุดขึ้นมาปรุงแต่งใจเราก็จะเห็นอาการของความคิดอาการของขันธ์ห้า ใจจะเคลื่อนเข้าไปรวมกับความคิดตรงนั้นเร็วไวมากทีเดียว ถ้าความรู้ตัวของเราไม่ต่อเนื่องยากที่จะรู้เท่าทัน เราต้องพยายามสร้างขึ้นมาเสียก่อนไม่ต้องไปกลัวว่าจะไม่ได้คิด ไม่ต้องไปกลัวว่าจะได้ไม่รู้ธรรมไม่เห็นธรรมไม่เข้าใจในธรรม ความคิดเก่าๆที่เกิดจากใจเกิดจากขันธ์ห้าตรงนั้นเขามีมานาน เขาอาจจะถูกในระดับของสมมุติเท่านั้นเองแต่ในหลักธรรมแล้วยังหลงอยู่เพราะว่ายังคลายยังแยกไม่ได้ยังไม่ได้หงายยังไม่ได้แยกรูปแยกนาม เพียงแค่ขั้นต้นของการแยกรูปแยกนามเพียงแค่เริ่มต้นของการมองเห็นที่ถูกต้องการตามทำความเข้าใจให้รู้ทุกเรื่องการละกิเลสให้ได้ทุก อิริยาบถ ต้องขยันหมั่นเพียรด้วยปัญญาทุกอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนเราจะเกิดมาอย่างไรไปอย่างไรเราจะใช้ชีวิตอย่างไรใจที่ไม่เกิดใจที่ มีความสะอาดบริสุทธิ์ก็ขึ้นอยู่ความเพียรของเรา แต่เวลานี้กำลังสติมีน้อยเราอาจจะสร้างอาจจะควบคุมได้เป็นบางเรื่องบางครั้งบางคราวแต่เราไม่ได้ดูให้รู้ทุกเรื่องชี้เหตุชี้ผลจนใจยอมรับความเป็นจริงอะไรควรละอะไรควรเจริญอะไรควรแก้ไข ทั้งภายนอกทั้งภายในก็พยายามกันนะอย่าพากันปล่อยโอกาสทิ้งอย่าพากันปล่อยเวลาทิ้งเสียดายเวลาถ้าเราเข้าใจแล้วเราก็เอาการงานนั่นแหละเป็นการปฏิบัติงานสมมุติเราก็ทำให้ดี ดูใจไปด้วยใจรับรู้ไปด้วยอะไรเราขาดตกบกพร่องเราก็รีบแก้ไขไม่เสียเที่ยวทั้งภายนอกทั้งภายในไปที่ไหนก็จะมีตั้งแต่ความสุขหลวงพ่อก็เพียงแค่เล่าให้ฟังพวกท่านไปทำเอา ถ้าไม่ทำไม่นั่นก็จะไม่เกิดประโยชน์ไม่เห็นภายในของเราก็ต้องพยายามเอาสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจให้ชัดเจน ทำใจให้โล่งสมองให้โปร่งมีความรู้สึกรับรู้อยู่ที่ปลายจมูกของเราอยู่หลายคนก็เหมือนกับอยู่คนเดียวอยู่คนเดียวขณะนี้ก็ให้รู้ว่าลมวิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราให้ชัดเจนกันนะ พากันไหว้พระพร้อมๆกันค่อยไปสร้างสารต่อทำความเข้าใจให้รู้ทุกอิริยาบถ